ครับสวัสดีครับนี่ช่างเบิร์ดนะครับผมนี่ก็จะมารีวิว ยันม่าครับ ca355 นะครับผม อันนี้ก็พร้อมใช้นะครับ ก็ เลือกกันชมได้เผื่อใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับผม ตัวนี้ครับ สภาพสวยนะครับ สตาร์ทเครื่องติดชึมเลยนะครับผม ทำให้ดูนะครับ นี่ครับผม ยังเหยียบคลัตช์ก่อนลืมนะ โอเค นะครับผมนี่ตรงนี้นะ เหยียบปุ๊บลงไปครับสตาร์ทเครื่องเลย สตาร์ทเครื่องแล้ว 3สูบเทอร์โบนะครับ35แรงนะครับผม ปุ๊บ control ด้วยไฟฟ้า โดยตรงนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วนี่มีปุ่มนี้ด้วยครับ ปุ่ม เกี่ยว ปรับความสูงอัตโนมัตินะครับ ยกตัวอัตโนมัตินะครับยกตัวอัตโนมัติแล้วก็เดินตามแนวนะครับผมนี่ ก็ทำงานได้สมบูรณ์นะครับผมก็มีใครสนใจหรือชอบก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวข้าวนะครับไลบรารีแบงนี้นะครับ10ไร่ครับจะเกี่ยวภายในวันนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ ขายยันม่า ca355 นะครับ สภาพขายตามสภาพพร้อมใช้นะครับ เกี่ยวข้าวลมได้นะครับ พ่อระวังรถเบิร์ดด้วยพ่อ หักสะ
โอ้ยมีสายขวาอีกเหรอ เป็นทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ก็บอกแล้วว่าหน้าหลังเลย เป็น control ด้วยไฟฟ้า เครื่องมีเทอร์โบนะครับ3สูบเทอร์โบ35แรง3.35แรงครับ อ้าว สวัสดีครับนี่รีวิวยันม่า355นะครับ เกี่ยวข้าวเองครับใช้ระบบออโต้ แต่เลี้ยวเอง นะครับ ตัวไฟฟ้านะครับผม